ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบักซาร่าของเฮาพี่น้อง กับบักซาร่าของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตะเล็ดตวนพี่น้องผม เอาครับพี่น้องผม สวัสดีครับ กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง เดี๋ยวสิพาบักซาร่าไปขึ้นสวรรค์พี่น้อง นั่น บ่าวมีเบิ่งแล้วว่ามันคือสิบ่เซา แล้วก็บ่น่าจะเซา เฮาก็ต้องทำใจแหละครับพี่น้องผม เฮาก็ต้องทำใจแหละว่ามันบ่น่าสิเป็นจังซี่เลย บ่าวมีเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์คักๆ เด้บักซาร่านะ แต่ในเมื่อมันเป็นจังซี่ มันก็ต้องทำใจแหละครับ เอา ไอ้เจราชนีพานเทื่อเด้ โอ้ ครับพี่น้องผม พานเทื่อติดบุญบั้งไฟอยู่เด้อครับเด้อ พานเทื่อติดบุญบั้งไฟอยู่ เอา บ่ว่ากัน เดี๋ยวเจราชนีเฮากะสิมีแนวดีๆ มานำเสนอเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องผม เอา ก่อนอื่น ไป พานเทื่อบ่อยู่เฮียนไปหากินเหล้า เอา เว้าตรงๆ แบบบ่ตั๋วกัน ปฏิว่าบ่าวมีตั๋วเนาะครับเนาะ พานเทื่อไปหากินเหล้าพี่น้อง เมาปีนเผาอยู่แถวใดบุนี่ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็จำเป็นต้องพาบักซาร่าไปผู้เดียว ที่แรกสิพานเทื่อเป็นผู้รถพุ่มพวงเฮาพี่น้อง บีบแตรเป๊กๆ เพราะฉะนั้นแล้ว บ่าวมีจำเป็นต้องพาบักซาร่าไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ย คือสภาพนี้เฮ็ดจังไดก็บ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สภาพนี้เฮ็ดจังไดก็บ่รอด ก็จำเป็นล่ะครับ เอาไปหาช่างลุงหม่องเพิ่นมา ไปถามช่างลุงเบิ่งว่า เป็นตารักษาได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ คันรักษาบ่ได้ก็ มันก็จำเป็นล่ะที่เฮาต้องซอยให้เพิ่นไปสู่สุคติ แล้วก็ให้เพิ่นอยู่สำบายซะ เพราะว่าบักซาร่ากะอยู่นำเฮาโดนเติบแล้วพี่น้อง โอ้ย เสียดายได้มาอย่างยาก ลึงลึงลึงคนคักพี่น้องผม เอาไป เอา เฮาก็มาฮอดฟาร์มหนูบ่าวดีเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเขาพาเขาไปเบิ่งฟาร์มหนูบ่าวดีอยู่ดีสำบายแบบใด แล้วก็ช่างลุง ช่างลุง ต้องขอแฮงก่อนละบาดนี่ เพราะว่า อยากให้เพิ่นเบิ่งอาการให้นำ ตัวนี้นี่หนักอึ้งตึงพี่น้อง นี่คันแม่นขายกับคันต่ำกะ คันขายก็คือตัวละ 100 ส่วนบักซาร่าเฮานี่ ส่วนบักซาร่าเฮานี่ กิโลกว่าแล้วพี่น้องผม นี่ละประเด็น เดี๋ยวสิมาถามช่างลุงเลย อยู่ซื่อๆ หนูคือพิการได้นะแหม บ่าวมีเอาไปใส่ตัวแม่ได้คืนเดียว กิโลกว่าเลยตัวนี้ เอาไปใส่หนูแม่ได้คืนเดียว เป็นเลย นี่พี่น้อง บักซาร่าเฮา โอ้ย ตาย คือเป็นจังซี่เหรอ เดี๋ยวในระหว่างถ้าพาลุงมาเบิ่งอาการแล้วก็ฌาปนกิจให้ บ่าวมีก็สิขออนุญาตเข้าเบิ่งฟาร์มหนูบ่าวดีก่อน ไปเบิ่งกระดูกของเพิ่นคือบ่เป็นคือบ่าวมี ของบ่าวมีละตายสี่ตัวละ เฮ้ยลูกพี่ โอ้ย ตัดไม้ซื่อ อย่าใส่คำว่าทำลายป่าหลาย เอา มันเจ็บปวดหัวใจ เอา เดี๋ยวสิจ้างไปทำลายอยู่ป่าไอ้อยู่อันนั้นให้อยู่เด้อ เห็นบ่อยู่หลังยูคาน่ะ อยู่ป่าหลังยูคาละของข่อยนั่นล่ะนั่น ป่าติดของช่างลุงอ่ะ เอาละ ไปเบิ่งฟาร์มหนูบ่าวดีพี่น้องผม ว่าเพิ่นเป็นคือบ่าวมีบ่ อันนี้บ่แน่ใจ เอา โอ้ กะยังหลายๆ อยู่พี่น้อง กะยังหลายๆ อยู่ฟาร์มหนูเงินล้านเพิ่น แต่บริเวณนี้ว่าง เพราะว่าเพิ่นไว้ของหรือเปล่า เอาใส่เบิ่งดู คือมีค้อนพร้อม ค้อนโชกไปด้วยสีแดงๆ แนวนี้ มีฮอยเลือดแนวนี้ แสดงว่าค้อนปิดวิญญาณพี่น้อง เป็นค้อนปิดวิญญาณบ่าวดี มีดก็อยู่ในหั่น โอ้ย บักนี้บ่ต่ำโล 5 โล 6 เด้อพี่น้อง ครับผม บ่ต่ำโล 5 โล 6 พี่น้องผม น่าสิคุ้นพร้อม คันขอสิได้บ่ล่ะเย็นนี้ ขอสิได้บ่เดี๋ยวนี้ บักโล 5 โล 6 เขา เอา ของเพิ่นใหญ่กว่าของบ่าวมีหลาย ของบ่าวมีฮอกกะโล 3 ซื้อไปนำเพิ่น 700 อันนี้นี่มีหยังบ่ ของเพิ่นคือบ่เป็นหยังอะ มันก็เซิงอยู่เด้ แต่ว่าบ่าวมีให้บ่าวมีสันนิษฐานนี่คือว่า บ่าวมีว่ามันเซิงแล้วมันเซิงแล้วมันเป็นรอยพี่น้อง มันโลเซิงหลายจังซี่นะครับ มันสิโลเซิงหลายบ่าวมีว่า เนี่ย เพิ่นคือบ่เป็นหยังวะ เฮ้ย บ่าวมีผิดพลาดหม่องใดพี่น้อง นี่ก็คู่หนึ่ง เอาอีหยังให้กิน เอ๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อไอ้นี่กันเลยดีกว่า มีเบิดล่ะพี่น้อง หนูเพิ่นน่ะ มีเบิดทุกบ่อนั่นล่ะ อันนี้มีตัวเดียว หนูแม่ อยู่นี่ก็มีแต่รุ่นใหญ่ๆ ไขมันหลายๆ ซะแล้ว มันสิไปออกแม่แพร่ลูกจั่งใด คือบ่าวดีว่ามันอ้วนหลายเกินไปก็บ่ไหว นี่หนูน้อยผสมหนูใหญ่บาดนี้ นี่หนูน้อยผสมหนูใหญ่พี่น้อง เอาตายไปแล้วตัวหนึ่งนั่น คอนร่อนแล้วนั่น สิว่าจั่งใดเนาะ เอา มันก็มีตายแน่บ่ตายแน่ล่ะพี่น้องผม มีตายแน่บ่ตายแน่เนาะครับเนาะ นี่ก็สี่ห้าตัวรุ่นเดียวกัน อยู่บ่าวมีก็มีแต่รุ่นนี้แหละ บ่าวมีเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เลย เพราะว่าหยัง เพราะว่า สรุปมันตัวเมียหรือตัวผู้กันแน่วะ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อใหญ่พี่น้อง เหลือจักตัวบ่อใหญ่เพิ่น เหลือหลายอยู่พี่น้อง ผู้ใดต้องการหนูเนื้อหนู ไอ้นี่เข้ามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยังเต็มอยู่ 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 กิโลละ 200 เพิ่นอยากจำหน่ายออกคือหยัง คือหยังนี่ แต่ว่าไอ้ มันก็คือว่าแหละครับ ผู้ฮู้ผู้บ่ฮู้ บ่าวมีก็ถือว่าโอกาสโปรโมทให้บ่าวดีไปเลย อยู่ฟาร์มบ่าวมีก็มี แต่ว่าบ่าวมีขายได้ทีละโตสองโต สิบ่สามารถขายได้ทีละ 100 ทีละ 10 ทีละ 20 คือบ่าวดีได้เนาะครับเนาะ ก็ต้องเข้าใจเด้อครับเด้อ เอา วงการหนูเนื้อโปรดเข้าใจพี่น้อง เอา มีบ่ล่ะอยู่นี่พี่น้อง ขายดีปานนั้นบ่ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ โอ้ ติดขี้ตมเลยบักแดง เอาออกบ่ได้พี่น้อง ติดลมออกบ่ได้ พุ้นนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องผม ซุมอยู่นี่ก็สองสามตัวอยู่ โอ้ย กัดหางกันเบิดเลยพี่น้อง กัดหางกันเบิดแล้วหนู โอ้ย บ่อนี่ว่าง บ่อนี่โล่ง โล่งแล้ว นี่เด้ เดี๋ยวตัวดิ สองตัวอยู่ ผู้แม่อยู่ ผู้แม่อยู่ บ่มีหนูแล้ว เริ่มสิล้างแล้ว ฟาร์มหนูบ่าวดี คันลักษณะเบิ่งทีละนะ คือเพิ่นสิจำหน่ายออกบ่ คือจั่งใด บ่มีเงินมา บ่มีเงินมาไอ้นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย อยากได้ของเพิ่นเบิดคู่ ไอ้นี่นั่นล่ะ โอ้ ตัวนี้แหม พ่อพันธุ์ตัวนี้พี่น้อง คันต่ำโล 5 นี่ คันต่ำโล 5 พี่น้อง ไป ไหนๆ ก็ไหนแล้ว ไปเบิ่งช่างลุงเพิ่นสิให้บักซาร่านิพพานเนาะพี่น้องเนาะ มันจำเป็นครับ คัน เฮ้ย มีหนูเบิดละพี่น้องอยู่นี่ ฟาร์มหนูบ่าวดี เอ๊ะ แปลกๆ เว้ย แปลกๆ พี่น้อง แปลกๆ คือจั่งเพิ่นบ่มีเวลานี่แหม ก็คือว่าล่ะครับ บ่าวดีเฮ็ดธุรกิจหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดธุรกิจหลายอย่าง เลยบ่มีเวลามาดูแลเนาะครับเนาะ โอ้ อยากได้ตัวนี้เด้ ตัว 4-5 โลนี่แหม ไอ้ตัวโล 5 โล นี่ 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 พี่น้อง นี่ตัวแม่อยู่นี่ บ้านเบิ่งออกนะ นี่ตัวแม่นี่ แต่นี่ผู้นี่สองนี่ นี่แม่นี่ว่างๆ นี่อยากได้นี่ โอ้ อันนี้ชมรมหนูน้อย หนูรุ่นที่อยู่กับแม่ เพิ่นบ่ทันแยก ตัวใดเป็นตัวแม่ผู้นี้บาด จักตัวใดเป็นตัวแม่ พี่น้อง เอ้า ตาชั่งก็มี ให้บ่งบอกถึงมาตรฐานเลยว่า คันผู้ใดอยากซื้ออยากขายก็ว่ากัน นี่แหละครับ บริเวณฟาร์มบ่าวดีก็ได้ ฝุ่นขี้หนู ปุ๋ยขี้หนูก็มี อ่ะ เดี๋ยวถ้าช่างลุงเฮา เพราะว่าช่วงเช้าเพิ่นอยู่ผู้เดียว มันก็ต้องถ่าแน่พี่น้อง บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ธุรกิจเพิ่นหลายอย่าง ธุรกิจเพิ่นหลายอย่าง ซึ่งเฮ็ดมันก็บ่ได้เฮ็ดเฮาผู้เดียว กว่าสิเอามาเป่าขนนี่ หนึ่งมันรวดเร็วพี่น้อง มันรวดเร็วแล้วก็ท่านใจดีบ่าวมีก็บ่ซีเรียส บ่ได้ เฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง เฮ็ดทุกอย่างที่ขวางหน้า
เขาก็สิฮู้จักอยู่ตัวสวนมัน
เลี้ยงรถฮู้จักเบิด หาหนูพันแฮงเก่ง บ่าวมีสิท้าไปหายิง อ้อยแล้วก็หายิงนำกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนถนัดสั้นตอก สั้นตอกแล้วใส่ปืนผายิงจุบๆ นะ แต่บ่าวมีเล่นกระโพกอย่างเดียว มักคนละแนวพี่น้อง มักคนละแนวว่าบ่ได้ เอา ซาร่าเฮาก็ได้สิ้นชีพตักใสไปแล้วพี่น้อง ถือว่าอวสานบทของบักซาร่าเด้อพี่น้องเด้อ จังใดกะนี่แหละครับ ลมหายใจสุดท้ายของเพิ่น แวบๆ อยู่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอา อุตส่าห์ฮัก อุตส่าห์แพง อุตส่าห์ทะนุถนอมมาตั้งโดน เผาขนซะเลยซ่างลุงเฮา โอ้ยพี่น้อง มันต้องมีหยังผิดปกติเนาะพี่น้อง อยู่ซื่อกะดิ้นนี่ บ่าวมีบ่ได้เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง แต่ว่าอยู่ซื่อกะดิ้นพี่น้อง มันจั่งใดมันดุด มันเสียเส้นบ่เหรอ บ่าวมีว่าเสียเส้นเด้นี่ นี่ครับ ดุดนั่น โอ้ย เป็นภาพที่บ่าวมีบ่อยากเบิ่งเลยพี่น้องผม เป็นภาพที่สลดใจอะ แต่ว่าก็จำเป็นละซาร่าเอ้ย ก็สิได้ขัวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มันดุด มันดุดแม่นครับ ดุดบ่เซาเลย เอาพี่น้อง ชีวิตก็เป็นไปตามกรรมเนาะพี่น้องเนาะ ในเมื่อซาร่าเพิ่นดูแลเจ้าของบ่ได้แล้ว ก็จำเป็นเอามาล่ะครับ เอามาก็สิจั่งใดได้ บ่ให้ขัวซาร่าก็ขัวซาร่าตั๊ว สู่กินบาดนี่ ดูแลหางให้นำแน่เด้อ ซ่างลุง นี่คือจำหน่ายตัวละ 100 นี่พี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะ บ่าวมีไปสั่งเบิ่งล่ะเนี่ย ตัวละ 100 นี่ บาทตัวนี้คิดว่ามันสิเท่าใดซั่นนี่ แต่ตัวนี้บ่าวมีก็ว่า 200 แล้วนะ มันกิโลหนึ่งแล้ว หัวอาหารนี่โคตรเปลืองเลยเด้อ ซ่างลุง บ่าวมีกล้าเว้าเลยเด้อ ซ้ำนั่นก็ได้ บ่ฮู้ว่าเลี้ยงหนูแล้วสิหัวอาหารเปลืองขนาดนี้น่ะนะ เออ บัดซ่างลุงคือลูบได้วะ ข่อยเผาข่อยลูบบ่ได้จักเทื่อ เผากับไอ้อิหยังก่อ ใหญ่คักว่าซั่น อันนี้เป็นพ่อพันธุ์หนุ่มเด้นี่ พ่อพันธุ์หนุ่มที่ข่อยแยกไว้ได้สามสี่บ่ โคตรเสียดายเลย มันเซิงอยู่ดีๆ แล้วมันขาลากเห็นไหม เซิงแล้วขาลาก บักซาร่า โคตรใหญ่เลย พี่อ้ามซ้ำพี่น้องผม ครับ กะเห็นกันเต็มๆ แล้วเนาะครับ ซาร่าเฮา มื้อแลงบ่ยิงกะจังซี่เด้อ ซาร่า มึงคันบ่ยิงเจอเจนครอบก็สิเผามึงแนวนี้ล่ะ ต้องยิงเท่านั้น ซาร่าเอ๋ย อย่ามีชะตากรรมเดียวกันนี่ก็บ่ว่ากัน พูดนะ ขนาดเผาขนออกยังอ้วนๆ อยู่ว่ะ สุดยอดบ่พี่น้อง จากฌาปนกิจแล้วเฮาก็สิเอาไปคั่วไปไดไว้เท่านั้นล่ะพี่น้องผม มันแห้งโพดบ่ แต่ว่าซ่างลุงก็มาตรฐานแล้วล่ะ
ครับ ลองแห้งไว้ ครับ ลองตัดเหล็กไว้
ฮะ รูดที่บาทนี่ อ๋อ เดี๋ยวพี่น้อง เผาขนาดนี้ปึ๊บ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เออ <laughs> เอามีดไปคุ้มไอ้นี่อยู่หั่น เอาพี่น้องผม ขอบคุณซ่างลุงหลายๆ เดี๋ยวให้ค่าบำเหน็จบำนาญก่อนพี่น้อง พี่ ตัวใหญ่กิโล กิโลพี่น้อง กิโล ครับ เอา จังไดกะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจาเยียท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้คันฮู้สาเหตุบอกนี้นะครับเด้อ อยู่ซื่อเป็นหยังบักซาร่าคือขาลอยพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผู้ใดมีประสบการณ์บอกบ่าวมีมาเนี่ย
เอาอยู่บ่ยัง
เอาครับ เอา ไปพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไป ไป ขัว